สวัสดีค่ะ มาพบกับครูหมิวในวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะจำกันได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราทำภารกิจเรื่องอะไรกันไป เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองนะคะ ส่วนในวันนี้ภารกิจที่เราจะไปช่วยกันทำนั่นก็คือ การอ่านออกเสียงเรื่องสนุกแบบไทยนะคะ
นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนภาษาไทยหน้า 23-26 เพื่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ครูหมิวอยากให้นักเรียนนะคะ อ่านเรื่องสนุกแบบไทยด้วยตัวเองนะคะ อ่านให้ผู้ปกครองของนักเรียนฟังนะ อ่านเสร็จแล้วเราจะกลับมาวิเคราะห์ข้อดีของเล่นในอดีตแล้วก็ของเล่นในปัจจุบันกันนะคะ เรามาวิเคราะห์ข้อดีของของเล่นในอดีต แล้วก็ของเล่นในปัจจุบันกันดีกว่านะคะ ของเล่นในอดีตนะคะ มีมากมายหลายอย่างเลย หลายอย่างเนี่ยเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลยนะคะ อย่างเช่น การกระโดดหนังยางนะคะ คือการนำหนังยางแต่ละเส้นเนี่ยมาร้อยให้มันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กระโดดข้ามไปนั่นเอง ต่อมานะคะ คือการเป่ากบ หรือว่าการนำหนังยางเนี่ยมาเป่า ถ้าใครสามารถเป่าหนังยางของตัวเองให้ทับกับหนังยางของเพื่อนได้ก็คือชนะไปเลยนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือการนำ ใบมะพร้าวนะคะ มาสานให้มันเป็นรูปต่างๆ อย่างเช่น สานให้เป็นรูปปลา รูปนาฬิกาอย่างที่เห็นอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนะคะ ก็สนุกสนานไปอีกแบบเช่นกัน หรือว่าจะเป็นการนำก้านกล้วยนะคะ มาตัดให้มันเป็นรูปม้านะคะ แล้วก็วิ่งแข่งกับเพื่อนแบบนี้ได้เลย ข้อดีของของเล่นในอดีตนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดเงินนั่นเองค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้ตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองเงินเลย ต่อมานะคะ คือ เราได้เจอเพื่อนๆ เมื่อเราได้เจอเพื่อนๆ เราก็ได้พูดคุยกัน ตกลงกติกาในการเล่นร่วมกันนะคะ ทำให้เกิดความสามัคคีกันนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังได้ร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องใช้พละกำลังของเรานะคะในการเล่นกิจกรรมนั้นๆได้ออกกำลังกายนะคะร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อมาคือของเล่นในปัจจุบันนะคะนักเรียนหลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยเล่นอะไรมากมายหลายๆอย่างเลยเนาะ ครูขอยกตัวอย่างเป็น ตัวต่อนะคะหรือว่าเลโก้นั่นเองนักเรียนน่าจะเคยเล่นกันนะคะคือการนำ ตัวต่อนะคะเหล่านี้มาต่อให้มันเป็นรูปต่างๆเราก็จะได้ฝึกคิดฝึกจินตนาการไปนะคะ หรือว่าจะเป็นเกมดิจิตอลนะคะหรือที่เราเรียกว่าทามากอจินะคะอันนี้ก็จะน่ารักมากเลยคือเราเนี่ยสามารถเลี้ยงสัตว์ต่างๆในไข่กลมๆใบนี้ได้เลยนะคะซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีความรับผิดชอบนะคะในการเลี้ยงดูสัตว์ไม่ให้มันตายนั่นเองถ้าใครเคยเล่นเนี่ยก็จะสนุกมากๆเลย หรือว่าจะเป็นการต่อบล็อกนะคะการต่อบล็อกไม้อะไรพวกนี้นะคะก็จะช่วยเสริมทักษะการคิดเสริมทักษะการหยิบจับพัฒนากล้ามเนื้อของเราได้ด้วยนั่นเองค่ะ และที่เป็นที่นิยมกันมากๆเลยในยุคนี้นั่นก็คือการเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือว่าเกมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะอันนี้ก็ช่วยฝึกพัฒนาทักษะเยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะอย่างเช่นการคิดหรือว่าไหวพริบการเอาตัวรอดหรือว่าจะเป็นการฝึก จำฝึกวิเคราะห์ต่างๆนั่นเองค่ะ ข้อดีของของเล่นในปัจจุบันนะคะอย่างเช่นการได้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมือหรือว่าสายตาหรือว่ากล้ามเนื้อต้นแขนต้นขาต่างๆนะคะแล้วแต่เกมที่เราจะเล่นนั่นเองถ้าเราเล่นฟุตบอล เราก็จะได้กล้ามเนื้อขานะคะ ได้ฝึกเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเช่นถ้าเราเล่นการต่อบล็อกไม้หรือว่าการต่อเลโก้อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะก็จะได้กล้ามเนื้อมือได้ฝึกสายตานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ได้ฝึกทักษะต่างๆแล้วก็ได้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นเมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆนานๆนะคะ เราก็จะได้มีสมาธิได้ฝึกคิดฝึกปฏิบัติ และที่สำคัญนะคะก็คือมันจะทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะไปกับมันได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นในอดีตหรือว่าของเล่นในปัจจุบันนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวของมันเองทั้งนั้น ถ้าสมมติว่าเราติดเล่นมันมากเกินไป จนไม่สามารถแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นได้เนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวเรานะคะนักเรียน ดังนั้นเวลาที่เราจะทำอะไร เราจะต้องทำมันอย่างพอดี ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไป ต่อมาคืองานที่ครูหมิวจะมอบหมายให้นักเรียนทำในชั่วโมงนี้นะคะ คือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 15 แล้วก็หน้าที่ 16 หน้าที่ 15 เนี่ยให้นักเรียนเขียนข้อดีของของเล่นในปัจจุบัน แล้วก็ข้อดีของของเล่นในอดีตมานะคะ นักเรียนคิดว่ามันมีข้อดีอย่างไรบ้างให้นักเรียนเขียนมาได้เลย ส่วนหน้าที่ 16 นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำกับความหมายให้ถูกต้อง ก็คือคำศัพท์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีความหมายอย่างไรให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ ความหมายเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือ จับคู่มาให้เรียบร้อยนะคะ งานสุดท้ายนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านคำในแบบบันทึกการอ่านป.3 เช่นเคย ให้นักเรียนฝึกอ่านคำตั้งแต่คำที่ 31 จนถึง 40 นะคะ คำไหนอ่านได้ให้เขียนเครื่องหมายถูกไว้ที่หมายเลขนั้น คำไหนอ่านไม่ได้ก็เขียนเครื่องหมายกากบาททับเอาไว้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูหมิวก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนอีกเช่นเคย ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนอยากจะถามครูหมิวนะคะ สามารถทักไลน์มาถามได้ตลอดเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะ สวัสดีค่ะ